ถ้าเบื่อรถซิ่งให้วิ่งมาดูรถเดิมคันนี้ครับ สวยๆ ใหม่ๆ กับ Jazz จี อี ปี สองพันสิบสาม
รถเดิมจริงๆ
อ่าคันนี้ทำไมไม่แต่งอ่ะ
เหรอ เลขไมล์นะ
เลขไมล์
เลขไมล์
ไมล์ประมาณแสนกับหลักพัน
ถ้าเทียบกับปีก็ถือว่าค่อนข้างน้อย
ใช่ครับ กับแจ๊สปี สิบสาม คันนี้เป็นตัว V
ครับ
ตัว V ก็คือตัวรองท็อป คันนี้มันสวย สวยจนแบบไม่อยากจะไปแต่งไม่อยากจะไปโหลด
อ่ะ ก็คือขายเดิมๆ
ขายเดิมๆครับ อันนี้เราก็เก็บงานมาเรียบร้อยครับตัวนี้ก็เป็น
ครับ
จี อี ปี สาม ก็เป็น Minor Change แล้ว กันชนก็จะเป็นทรงนี้ครับ ทรงเหลี่ยมและไฟหน้าก็จะเป็นแหลมๆหน่อย
อ๋อลองเหลี่ยม ครับ
นะครับ คันนี้ก็มาสีดำเดิมโรงงาน คันนี้สวยเลย สีเต็มเลย ต่อให้เราขายเดิมเนี่ย เห็นไหมล้อเดิมเนี่ย ล้อเดิมก็จริง แต่เราได้ทำการเช็คช่วงลงช่วงล่าง ทุกอย่างไม่ให้มีเสียงก๊อกแก๊กไม่มี
ครับ
คันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยว มุมกระจกนะครับไล่มาด้านข้างเลย
ครับผม
บอดี้เดิมๆนะ
บอดี้เดิมๆไม่ได้แต่ง
ไม่ได้มีสกงสเกิร์ตอะไรแม็กเมิกเดิมจากโรงงานแต่เดี๋ยวก่อนปล่อยรถเนี่ย
ด้านท้าย
เดี๋ยวเราทำการสปา
สปาภายนอกภายในอีกรอบหนึ่ง
อ่า ขัดสีให้อีกนะครับ แล้วก็มาถึงภายด้านหลังมั่ง
อ่าด้านหลัง
ด้านหลังก็จะมี
หางหลัง
หางหลังเดี๋ยวก่อนครีบฉลามนี่เสาวิทยุ
อันนี้ทรง เสาวิทยุ
อ่า ให้ความรู้นิดนึงก็เป็นเสาอากาศแหละครับ
ครับ
มันจะมีสายไฟอยู่ข้างในก็มีหางหลังเป็นสปอยเลอร์มาให้นะครับ
เสา หลวง อันนี้ทรงอะไร
ทรง อันนี้น่าจะเป็นทรงมูเก้น
โอเค
จะตอบอะไรให้ผมเล่นอะไร ลองทรงทูบงทูบ็อกไหมไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา เอาเอามูเก้น
เอาแบบว่าจริงจังกับรถหน่อย
จริงจัง จริงจัง จริงจังว่าจริงจังมากว่าอ๋อไม่ใช่
ครับผม แล้วก็
ไม่ใช่ครับ
กันชนท้ายอย่างหนึ่งที่มันจะแตกต่างกันก่อน
ครับ
minor change
ครับ
กันชนท้ายคือมันจะสังเกตจากตรงนี้จะมีเหลี่ยมมีสันให้เราดู
ยังไง อ่ามีเหลี่ยมมาครับ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี
แต่ตัวก่อน minor จะเป็นแบบหลอด
ครับ เป็นหลอดไส้หลอดไส้นะครับ
หลอดไส้ จะต่างกัน
แจ๊สก็เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตู
ที่อเนกประสงค์อยู่แล้ว
อ่าห้าประตูยังไงห้าประตูก็คือแฮชแบ็กก็คือเวลาเปิดฝาท้ายเนี่ยกระจกจะขึ้นมาด้วย
ใช้ประตูเปิด ถูกต้อง
นะครับ เรื่องการชนไม่มีแน่นอนเพราะแล้วว่าคันนี้สวยเดิมอยากขายเดิมเลยรถสวยเลย
ไม่มีอยู่แล้ว
แล้วความเป็นเอกประสงค์ของแจ๊สห้าประตูที่เขาฮิตกันคืออะไร
การพับเบาะ
อ่า พับลงไป
อ่า
พับแบบกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เป็นแบบหกสิบสี่สิบครับผม
หกสิบสี่สิบคืออะไรหกสิบก็คือหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจะเลยครึ่งมานิดนึง
ถูกต้อง
สี่สิบก็เป็นเหมือน อันนี้เหมือนนั่งตูดครึ่ง
อ่า
อันนี้นั่งตูดเดียว
ถูกต้อง
อ่า ก็เลยเขาจะเรียกว่าหกสิบกับสี่สิบพับไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยแหละคือความอเนกประสงค์ขนของได้แคมปิ้งได้เขาเรียกว่าครบครันแล้ว
อย่าง อย่างนี้ที่บ้านผมมีกล่องใหญ่ๆใส่ได้ไหมสักห้ากล่อง
ก็ไม่รู้ใหญ่ขนาดไหนอ่ะแต่ใส่ได้แน่นอน
ใส่ได้แน่นอน
ถ้าเรียงดีๆอ่ะมันเป็นรถแบบขนของได้เยอะมากนะ
ขนของได้
ใช่ครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่สามารถขับใช้งานคล่องแคล่ว
นะครับ ครับ อืม
ผู้หญิงขับได้ ผู้ชายก็ใช้ดี
เคยเห็นในอินเทอร์เน็ตนะ
ยังไง
ขนช้างขนช้าง
ขนช้าง
อ่า
เฮ้ยรถคันนี้เนี่ยขนช้าง
จริงเดี๋ยวให้รูป insert ดูเบียร์
ภายในก็อย่างที่บอกครับ คันนี้เป็นตัว V ตัว V รองท็อปก็จะแตกต่างจากตัว S ตัวเริ่มต้นตรงที่จะมีปุ่มล็อกประตูไฟฟ้าก็คือกด central lock นั่นเองนะครับพวงมาลัยก็ถ้าเป็น
อ่าฮะ
minor เนี่ยมันมีอยู่แล้ว multi ฝั่งหนึ่งแต่ถ้าจะเป็นตัวท็อปจะมี paddle shift มาเป็นตัว SV ถูกต้องครับ
อ่าเปลี่ยนเกียร์
เป็นตัว SV แล้วก็วิทยุเดิมจากโรงงานครับ จะเป็นแบบสองดินธรรมดาแบบนี้ครับ กล้องถอยไม่มีนะครับ ทั้งตัวท็อปและตัวรองท็อปก็อย่างที่บอกคันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลเท่านั้น คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ สภาพภายในผมต้องบอกเลยว่าประมาณเก้าสิบสิบเปอร์เซ็นต์
แบบ
สวย เบาะเนี่ยเราไม่ได้ทำใหม่แต่อย่างใด นี่คือแบบเขาเรียกว่าเอกลักษณ์จะเป็นสองสี two-tone เป็นดำตัดสลับสีกรม
สวยนะมันมีเอกลักษณ์นะ
สภาพเบาะก็สวยงามไม่มีล้มปีกยังดีอยู่นะครับแล้วก็ข้อดีของแจ๊สก็คือ
ครับ
พอพวงมาลัยปรับเนี่ยสามารถขึ้นลงได้เห็นไหมขึ้นลงเนี่ยปกติแต่สามารถยืด
เป็นยังไง หนึ่งสอง อ่ะ อ่ะ
หด
สี่ทิศทาง
สี่ทิศทางปรับได้สี่ way นั่นเองนะครับก็ถือว่าสะดวกสบาย
ครับ
เบาะเป็นแบบ manual
อ่า
ปรับสูงต่ำได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูหน้ารถกันบ้างว่าคันนี้มีชนจริงหรือเปล่าสวยจริงหรือเปล่า ตัวถังไม่มีเฉี่ยวชนหนักแน่นอนนะครับ
ครับผม
ดูจากนี่
โหดูดิมันเดิมจริงนะ
สวยมากเดิมสติกเกอร์นี่ไม่เคยแกะมาพ่น
เดิมเดิมแห้งๆครับผม
น็อตไม่มีขยับคานเคินเดิมหมดทุกอย่าง
ถูกต้อง แล้วตามซอกเนี้ยคือเดิมทุกชิ้น
เดิมเลย คันนี้มากับเครื่องอะไรครับ
ไม่มีชนแน่นอน
Honda Jazz
มากับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ
แอล สิบห้า ครับ จะอยู่ในตระกูลรถ Jazz City ประมาณนี้
ใช้เครื่องตัวเดียวกัน
ใช่ครับ ถ้าเป็น แอล สิบ ห้า เอ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เอาง่ายๆเขาเป็นรถที่คนเขานิยมกันนั่นแหละ
อ่าถูกต้อง
รถคนนิยมปุ๊บ พวกถ้ามันมีปัญหาจุกจิกอะไรขึ้นมา
อ่ะ
อะไรก็หาง่ายสอง
หาง่าย
ราคาก็ไม่แพง เพราะว่ามีเยอะถูกไหมย้ำอีกทีกับ
ถูกต้องครับ ถูก
Jazz V สองพันสิบสามสีดำคันนี้เสนอขายอยู่เพียง
ครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท กับปี สองพันสิบสาม ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่
ครับ
ขอให้ท่านเครดิตดี ฟรีดาวน์ แล้วโทรหาผมครับ ศูนย์ เก้า หก แปด หก แปด หก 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 แปด เบสครับ
หรือว่าโทรหาเปาก็ได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับผม
ครับ ทั้งสองเบอร์ add ไลน์ได้ครับส่ง location วิดีโอคอลอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่
ครับผม ถูก
และติดต่อพวกเรานะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ